วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง จำลองลิ้นเงิน ชาแนล นะคะ สาวเมืองสว่าง พามาปีนยอดเขาคิชฌกูฏ ยังเมื่อยแวบๆอยู่ แล้วจะมาทำบุญ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้พระนอนหิน เดี๋ยวหนูจะทำบุญ อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นที่ใกล้แล้วเนาะ ได้เคาะระฆัง เหนื่อยก็สู้นะคะ คนสวย <laughs> น้องแวนด้าคนสวยต้องสู้นะคะ เคาะนับระฆัง อืม คนถ่ายก็จนมือสั่นแล้วจ้ะ <laughs> เนี่ยทางขึ้นจะมีระฆังไปแบบนี้เลย พอถึงตรงนี้ก็จะหยอด <laughs> เหนื่อยไหมคะพี่สลี ยอดบาท โอ้โห สุดยอดมากแข็งแรง <sighs> เป็นผู้พิชิตเขาคิชฌกูฏแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงจุดสุดยอด ต้องไปต่อจ้ะ ทุกคนจะต้องไปต่อจ้ะ <laughs> ไปไหมคะคุณยาย <laughs> หนูก็เกือบได้นั่งแบบนี้แล้ว <laughs> กลัวฝนตก เรามาถึงจนได้ หายใจลึกๆไว้ ทั้งสองคน สมเด็จพระเจ้าตากสิน นู่นฟ้า นู่น อ่ะ จุดไฮไลท์สุดยอดแล้ว สำหรับย ยอดเขาคิชฌกูฏ อ่ะ ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ตาในมันสว่าง พาพิชิตเขาคิชฌกูฏ มาจนถึงจนถึงยอด มาจนถึงยอด
เจ้า ความ รัตนตรัย
อ๋อ ตรงนี้แจ้งสว่าง
และคุณงามความดี ที่ปวงข้าพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้ อำนวยพรให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ อา
ยอดภูลาน
ธิพานเต สัพพะพะลังธรรมะเตปันเต กายะคตังปุญญังสามิ อาเมนะ
อ๋อ คนกำลังกราบขอพร
กตังปุญญังมยังคาตา สาธุ อา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อาคาตุภะคะวะตาธัมโม
ขอให้สูงขึ้นสูงส่งทั้งยศศักดิ์และทรัพย์สินนะตรงนี้เจ้าค่ะรอยฝ่าพระหัตถ์นะครับ อ่าแล้วก็ท่านที่นำแบงค์ออกมานะครับวางไว้ในรอยฝ่าพระบาทหรือคนอื่นเขาวางไว้ก็ช่างเถิดนะขอให้เธอทุกคนนะเก็บมาเลยจ้ะเก็บแล้วมาใส่ในบาตรลูกใหญ่นี้จ้ะนะครับอ่าเพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับก็ไม่บาปแต่ว่าเวลาลมพัดมาแล้วก็จะพัดเอาแบงค์นี้ลอยไปไกลเลยจ้ะ เก็บแล้วจะได้บุญเพิ่มนะครับเป็นเหรียญเก็บได้เป็นแบงค์เก็บได้จ้าโอ้โมทนานะแม่คุณบุญรักษา อย่างนี้แหละจะเป็นการได้บุญเพิ่มนะเทพางอารักษ์จะเนรมิตฐานะได้สมใจปรารถนาเร็วขึ้นมากขึ้นโดยไม่คาดฝันเจ้าค่ะ อาเชิญนะครับเสร็จจากฝ่าพระบาทแล้วเชิญทุกท่านไปจุดที่สองไปน้อมนบซบหน้าตรงโน้นจ้ะนะครับจะเป็นเหลี่ยมหินเหลี่ยมไหนก็ได้นะครับและปิดทองหนึ่งแผ่น แล้วก็ใครที่มีลูกดื้อด้านนะครับ
สถานีวิทยุชั่วกาลนานแล้วก็เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์รุ่งเรืองการงานทั้งทุกที่ด้วยนะ
สาธ
ทั้งสามคน
ุ สาธ
นี่แหละ
ุ
ไปอยู่ที่ใดแล้วโอ้ยรุ่งเรืองร่ำรวยุโรคภัยไข้เจ็บไม่มีทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายโศก
สาธ
สิ่งที่สถิตบนเขาคิชฌกูฏสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในจักรวาล
สารหลักเมืองจันทบุรี วันนี้ดวงที
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่บนสวรรค์
เออโมทนาสาธุ
พุทธคุณหลวงพ่อเขียนลงมาช่วยเปิดนะ
อ่าเนี่ยมาถึงกันใหม่ๆดื่มน้ำชาก่อนที่
หลวงปู่แหยมช่วยเปิดนะ
อ่าดื่มน้ำชาดับกระหายคลายเหนื่อย
ณเปิดโอเปิดภพเปิดทาเปิดเปิดดินเปิดฟ้าเปิดมหาสมุทร
เป็นน้ำชาสมุนไพรอย่างดีเลยครับ
เปิดพระอาทิตย์เปิดพระจันทร์เปิดทั้งกลางวันและกลางคืนพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิพุทธใจผู้ประเสริฐเปิดดวงเศรษฐี
นี่แหละทุกคนมาทำบุญที่นี่สบายใจได้ อ่านั่นแหละดื่มน้ำชาก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำบุญจะบริจาคถวายสังฆทาน
เปิดธุรกิจการงาน ณเมตตามองโสนาพุทธปราณีทายินดียะอินดู
เกี่ยวกันในการบริจาคสร้างอุโบสถวัดทุ่งสะพาน
ณเมตตามองโสนาพุทธปราณีทายินดียะอินดูณเมตตามองนาพุทธปราณีทายินดียะอินดูณเปิดโอเปิดพุทธเปิดนาเปิดเปิดดินเปิดฟ้าเปิดมหาสมุทร
ก็แล้วแต่ศรัทธาข้าวสารอาหารถวายพระ เนี่ยก็แล้วแต่ศรัทธาวันนี้คุณพระเจ้าอยู่เกินสักหนึ่งร้อยบาท
เปิดพระอาทิตย์เปิดพระจันทร์เปิดทั้ง
ขอประกาศอนุโม
ตื่นเช้ามาอย่าลืมดื่มกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พลัสเด้อจ้า
เช้านี้อยากสุขภาพดี เก้าดีคอฟฟี่พลัสเท่านั้นค่ะ